โอ้มาเริ่มกันเลย ว้าว นี่มันคือเกมอะไรครับเนี่ย โอ้โอ้ว้าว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  นี่มันเกมอะไรครับเนี่ยดูชมดูครับอู้อู้อู้ชิ เกมอะไรครับเนี่ย โอ้ man dude เฮ้ยทำไมเกมนี้มันไวขึ้นอ่ะ เฮ้ยผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ เฮ้ย <laughs> ที่หนึ่ง I am a king. I am a king dude. I am a king. I'm a king. I'm a king. ถึงเวลาใช้ <laughs> เออว่าใครจะเอาตรงนี้นี่แบบ นะครับ ไป เนี่ย คือยึดบล็อกก็ยังไงก็ติดอยู่แล้วอ่ะเออ เนี่ยดูดิ เนี่ย เนี่ยดูดิ แปดเปอร์เซ็นต์เองอ่ะทุกคนดูปื้มเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เนี่ยเนี่ยแค่เนี้ยเองอ่ะ เออเหอะเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ เออ เฮ้ย มาดิ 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 ตัดหน้า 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 ตัด ตัดหน้า ทำลายเราหรอ วงกระยายทำเราหรอ เฮ้ย มันไม่โดนอ่ะ ไม่โดนอ่ะ ไม่โดนหรอฮะ ฮะ ไม่โดนหรอฮะ ฮะ ที่หนึ่งอ่ะ ที่หนึ่งอ่ะ รู้จักไหมที่หนึ่งอ่ะ ที่หนึ่งอ่ะ Windows สิบอ่ะ เออ ที่หนึ่งอ่ะ นะครับ ก็ที่ผมก็ที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Windows สิบ Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้นะ เออเว็บไซต์นี้ก็ชื่อว่า Best Game นะสำหรับใครที่อยากเล่นก็เออระวังนะมีโฆษณาด้วยนะ โอ้ เกิดมาก็เป็นแบบ เทพแล้วเหรอฮะ คือเกิดมาก็เป็นแบบเทพเทพทูแล้วเหรอ มาดิ มาดิ ขุดทั้งแมปอะเออ เนี่ยขุดทั้งแมปอะ เนี่ยขุดทั้งแมปอะ เนี่ยหัวใจไม่ต้อง love แล้วเออ ไม่ต้อง love แล้วเออ <laughs> kill หนึ่ง double kill หยุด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  ไปไหนไปไหนไปไหน <laughs> คือเก่งนะเกินไป ฮะ ฮะ W อ่ะรู้จักไหม W อ่ะเออ เนี่ยดูดิเนี่ย จะ ทั่วเต็มที่เลยนะ ทุ่นท่วนนะทุ่นท่วน อ่ะทำลายสีเรนโบว์ด้วยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะอ่าฮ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 ่า อ่าฮ่าฮ่าฮ่ามาดิ มาดิผมฆ่าสีชมพูแตกแล้วอะเออ <laughs> นู ยังไงยังไง ผมเทพทูนะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเทพทูมาก เออเทพชูเกินอาเท ที่หนึ่งอ่ะที่หนึ่งอ่ะโอ้โห ที่หนึ่งอ่ะที่หนึ่งอ่ะ <laughs> ขโมยขโมยคอมโบคอมโบครับทุกผู้ชมคอมโบคอมโบ ขโมยที่ หยุดที่เราหรอหยุดที่เราหรอ <laughs> อ้าว โอ้หัวร้อนเปลี่ยนเป็นสวัสดีครับดีกว่าโอ้มาแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วเฮ้ย มาแล้วเว้ย บังคับเมาส์อ่ะเออบังคับเมาส์อ่ะเอ้า ได้เฉย อะไรอ่ะนะ โอ้โห เอาใหม่ก็ได้ Windows สิบอ่ะเออ Windows สิบดีกว่าเยอะไม่เอาสวัสดีครับก็ได้อืม โอเคก็กลับมาแล้วนะครับหลังจากที่ติดลิขสิทธิ์โฆษณาไปนะครับ รู้สึกว่าเราเป็นคนนูบๆเลยนะ เราเป็นแบบขยับเมาส์ดีกว่านะ easy easy เล่นในคอมนะ จะบอกเลยว่าตั้งแต่แรกก็โปรแล้วนะเออ คือที่สิบอะอะไรอะไม่ที่หนึ่งเลยอะเออ เออประมาณนี้นะครับก็ผมไปเฉยไปชนกำแพงนะ แล้วก็ตายไปในที่สุดนะชื่อผมว่า ทุกคนก็เลือกชื่อ Windows สิบ ดีกว่านะคะเพราะว่าชื่อเนี่ยมันเทพถูกเกินดูดิ ที่เก้าแล้วอ่ะเออ สักพักก็ที่แปดแล้วอ่ะ เนี่ยที่ที่เก้าอยู่ยังไม่ถึงที่แปดเลย Windows สิบ เรียบร้อย อ้าวทำไมทำไมอันที่ห้ามันกากบาทอ่ะทำไมที่ห้าสี่สี่ฮะ ที่ห้าทำไมมันโดนกากบาทอ่ะเป็นบอทเหรอ เป็นบอทเหรอฮะเป็นบอทเหรอ อันนี้ผมผมผมเทพอะนะไม่รู้ผมเทพเปล่านะคือจริงๆผมไม่ค่อยเก่งเกมนี้หรอกแต่คือจริงๆแล้วอะเออเราไปขโมยพื้นที่เขาดีกว่าปึ๊บปึ๊บ <laughs> ทำไมพื้นที่นายถูกขโมย โว้ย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 บัดสับใจถ้ามาตรงนี้ ไปมีการแบบ โอ้โหไม่ไม่ทันวะ เอ้าชนถังตัวเองวะโถเอ้ย โอ้ได้สี่เปอร์เซ็นต์น่ะอะไรอ่ะโอ้ โอ้ my god แดะโอเค เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อดีกว่าอะไรดี อืม เออพิมพ์มาดี my user name is <laughs> มา username bis โอเค ไปดูกันเลย โอ้ เกิดมาเป็นสีแดงเลย ผมชอบสีแดงมากเลยค่ะทุกผู้ชมรอเล่น ผมไม่ชอบหรอกผมชอบสีฟ้า เอาใหม่ก็แจ้เอาใหม่ก็แจ้เอาใหม่ โอเคก็ได้แล้ว โอ้ map แรก map แรก map แรกมาโดเว้ย map แรก เฮ้ โอเค เมื่อกี้เคลื่อนที่อย่างไว โอเค ผมไม่ผมไม่หัวร้อนแล้ว ตอนนี้ทำไมชื่อ เออ ผมเอาชื่อ Windows สิบ ดีกว่า ว่าชื่อเป็นชื่อที่แบบมั่นคงมากที่สุดอะเออ นะท่านผู้ชมก็ลองใช้ไปได้นะ เออ นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า เออรู้สึก เออก็รู้สึกว่า ตอนนี้เราจะมา destroy เอาใหม่ก็เจ๊โอ้สีฟ้าทันที โอ้โอ้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย มันเราติด speed ไฮ the the sweep the the swap no swap เออเอา sweep the the sweep the sweep before เฮ้ย the the sweep sweep the sweep the sweep before ค่าที่หนึ่ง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 โอ้ยมันมันตียากจริง ไม่ขนามือผมหรอกนะ ไม่ขนามือผมหรอกขนามือผมหรอกนะ ไม่ขนามือผมหรอกนะ อืม เอาเป็นไง สบายดีไหม ฮะ <coughs> อะไรอ่ะ หัวร้อนแล้วนะ โอ้ อะไรอ่ะโอ้ ตอนนี้ขาดอีกสองนาทีนะครับ โอ้โรสแองเจิลเอ้ย อะไรเนี่ย เปเปอร์กับอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมันชื่อเราเป็นอย่างเนี้ย เฮ้ย เปเปอร์ดัตครับมา มาดิ มาดิเอ้ยอะไรเขาไว้เขาไอ้มีที่สามเขาว่ามีไอ้อะไรไม่รู้อะ มันหัวร้อนอะ มันตุ้งเหน่งอะไรไม่รู้อะ <laughs> มันตุ้งเหน่งอะ มันตุ้งเหน่งอะอ้าวตาย ตุ้งเหน่ง ตุ้งเหน่ง เอ เอ หัวร้อนนะจ๊ะหัวร้อนหัวร้อนอู้ อู้แบบ พี่เกินไปแล้วหรอเอาแค่เบาๆก็ได้ไม่ใช่แบบนี้ แล้วไอ้สีเหลืองนี่ก็ เขาคิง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 อ่ะเขาคิงอ่ะ เออคิงอ่ะ คิงอ่ะ อะไรอ่ะ หัวร้อนแล้วนะ โอ้โฆษณาขึ้นอีกโอ้ map lag map lag ท่านผู้ชมโอ้ แมน จืด มีคนชื่อว่าโดนอะไรไม่รู้อะนะผมผมอ่านไม่ได้โอ้ เกือบเกือบโดนงูกินหางโดนงูกินหาง My name is Windows สิบนะครับ Win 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 โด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  Win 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 โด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 สิบ Channel นะจ๊ะก็ผมอยู่ที่ สามนะ ตอนนี้ผมจะต้องอยู่ที่สองให้ได้ชิงที่สองให้ได้ อาจะ เพิ่มลูกกว้างใหญ่ เออกว้างใหญ่อาเด มาดิ มาดิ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  ที่หนึ่งอ่ะที่หนึ่งอ่ะที่หนึ่งอ่ะ ที่หนึ่งอ่ะอยู่แล้วอ่ะเออที่หนึ่งอ่ะไม่อยากยุ่งกับใครอ่ะ ที่หนึ่งอ่ะที่หนึ่งอ่ะสีเหลืองอย่า เออสีเขียวสีพูดผิด สีสีสีเขียวที่สองเอ้ยที่ห้า สีเขียวไม่ได้อยู่ที่สองหรอกเขาอยู่ที่ห้า เดี๋ยวผมจะสวบตรงนี้นะสวบแหละ แล้วก็สวบตรงนี้ ป้าม แล้วก็ระวังตรงนี้ป้ามแล้วก็สวบตรงนี้ป้าม โอ้เชิด ว่าไงสีน้ำเงิน นายอย่าฆ่า leaderboard ของฉันนะ ฉันจะทำลายบ้านนาย ดืดดืดใครไปกินใครไปกินของผมอ่ะ เมื่อกี้ไม่เหลือสี่สิบเอ็ดไอ้สีน้ำเงิน เออตายไปโดยเพื่อนนะผมไม่ได้ยังไม่ได้คิวเลย จะรีบผมจะรีบแล้วผมจะรีบแล้ว เออ สิบเก้าส่วนยี่สิบยี่สิบแล้วโอ้โห เกินยี่สิบอือ อือนี่ผมเทพทูเกินไปไหนอะอาเทพทูเกินไปไหนดูดิจะยี่สิบเอ็ดแล้วอ่ะโอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อยเขาโดนอะไรไม่รู้ตาย นะอุ้ยสีเรนโบว์ไป มาดิ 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 ใครจะมากินสีของเราเนี่ย มันไม่มีวันหรอกนะ มันฉันจะกินให้หมดเลย มีเท่าไหร่ กินให้หมด เออ <laughs> ไม่ได้กินเราหรอก ไม่ได้กินเราหรอกนะ ไม่ได้กินเราหรอก ถ้าเราตายคือคลิปจบเลยนะ คลิปจบเลยนะ อุตส่าห์มาฟาร์มมาตั้งนานอ่ะ เออ เพิ่งได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะ เพื่อบางคนก็โคตรโหดอ่ะ ต้องแบบ ซิกแซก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 นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นหน้าตา แบบเกือบชนตายนะ แล้วก็ โอเค ก็คลิปนี้ก็ เออ ผมจะตายไหมเนี่ย ถ้าถ้าตายคือจบใช่ป่ะ เออใช่ ใช่ป่ะ เออใช่ด้วย โอ้เชิด เอ้าทำไมผมเป็นบั๊ก เอาไม่เป็นบั๊กแล้ว นี่ มีใครว่า <laughs> สามสิบแล้ว เฮ้ย สามสิบแล้วอ่ะ เออ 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 โดนกินไป โดนกินไป แต่เราแบบเทพทูเกินอ่ะ ดูดิ <laughs> สีส้ม สีส้ม ยึดเราหรอ เราไม่ยุ่งกับคุณนะ แต่ถ้าคุณยึดกับเราอ่ะ เออ พัง <laughs> โอ้โห ผมโดนกินไปเยอะมากเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ผมเริ่มโดนกินไปเยอะแล้วนะ เหลือสิบห้าเลยอะ นี่สินะ No ผมตาย อีกแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยว part สองไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย